สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาพบกับแนวทางลาวสตาร์นะครับ แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับ เมื่อวานนี้ของเราในรอบแรกนั้นหลุดนะครับ ในรอบลาวสตาร์นั้นหลุด แต่ว่าในรอบลาวสตาร์ VIP นั้นมาวิ่ง 2 นะครับ เมื่อวานนี้ผมให้ 9 กับ 5 ไปนะครับพอดีออก 244 กับ 01 นะครับ 01 นะครับมา 4 5 มา 4 5 4 ก็ไม่ได้เนาะนะครับ เมื่อวานนี้ออกเบิ้ลนะครับ ก็หลุดไปนะครับ รอบนี้ขอโทษด้วย ส่วนในรอบลาวสตาร์ VIP นะครับ วิ่ง2รูด8 8 ไม่มานะครับ 2 มาแทน ใครเอา 2 ไปวิ่งไปรูดนะครับ เข้าไปที่ 21 นะครับ ของเราไม่มีเจาะให้นะครับ เมื่อวานต้องขอโทษจริง ๆ นะครับ อย่างที่บอกครับแนวทางทำจากสูตรคำนวณนะครับ มีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับ ชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับ ก็สำหรับนะครับแนวทางของวันที่ 4 นะครับพี่ๆที่ผมคิดคำนวณได้นะครับ ก็จะเป็นในที่เลขวิ่งนะครับ ผมให้วิ่งไปที่ 3 สายรูดผมให้ไปที่เลข 9 นะครับ ให้ไปที่เลข 9 นะครับ ก็จะเป็น 30 31 24 90 91 94 นะครับ เม็ดเดียวผมให้ไปที่ 394 นะครับ อันนี้ลาวสตาร์นะครับพี่ๆลาวสตาร์ปกติเนาะออกบ่าย 3:45 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนลาวสตาร์ VIP ลาวสตาร์ VIP นี้ผมให้วิ่งไปที่ 0 นะครับ อันนี้รูดนะครับพี่เดี๋ยว ส่วนสายรูดของเรานะครับ สายรูดของเราเราให้ไปที่เลข 6 นะครับผม 01 07 09 61 67 69 นะครับ เม็ดเดียวนะครับพี่ๆเม็ดเดียวผมให้ไปที่ 069 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับวันนี้ก็ขอให้มาในตัวเน้น ตัวเจาะก็แล้วกันนะครับขอบคุณที่พี่แอลนะครับติดตามรับชม ตลอดเลยนะครับเนาะผิดพลาดยังไงต้องขอโทษขออภัยด้วยรวมถึงพี่ๆสมาชิกท่านอื่นนะครับวันนี้ขอให้เฮงๆปังๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ